สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลสตรอเบอรี่ค่ะ สูตรเค้กโรลไม่ใส่สารเสริม เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็มาแยกไข่ก่อนค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน ในขั้นตอนนี้ให้ระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะ เพราะจะทำให้การตีไข่ขาวตีขึ้นยากค่ะ ต่อไปมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อ ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป ตามด้วยนมสดและน้ำมันพืช โดยปกติจะต้องใส่กลิ่นและสีลงไปในขั้นตอนนี้เลย แต่คลิปนี้แจ็คลืมค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราไปใส่ตอนหลังได้ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีก็ใส่แป้งลงไป จะใช้เป็นแป้งเค้กพัดโบกค่ะ ไม่ต้องใส่ผงฟูนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ใส่กลิ่นและสี ก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ใช้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็สีแดงสด เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันด้วยความเร็ว เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราไปตีไข่ขาวค่ะ เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่ครีมออฟพลาท่า ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาว หรือน้ำส้มสายชูแทนได้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป โดยแบ่งใส่ 3 ครั้ง แต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิ ใส่น้ำตาลทรายหมดแล้ว เราก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลาง ตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลาง ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 30 วิ เพื่อตัดอากาศ ต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยแจ็คแบ่งใส่ 3 ครั้งค่ะ แต่ละครั้งก็ให้เราใช้ตะกร้อมือคนตะร่อมด้วยความเบามือ หรือใครจะใช้ไม้พายคนตะร่อมก็ได้แล้วแต่ความถนัด แต่ทั้งนี้จะต้องทำด้วยความเบามือ และทำด้วยความเร็ว ถ้าเราคนตะร่อมแรงไปและนานเกินไปอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่ม เมื่อคนจนเข้ากันดี ต่อไปเราก็จะนำไปเทใส่ถาด ถาดที่ใช้เป็นขนาด 9x14 นิ้ว ทาด้วยเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาด แล้วก็วางกระดาษรองอบ โดยตัดให้สูงกว่าขอบเค้ก เมื่อเค้กสุกจะได้ยกออกง่ายๆ จากนั้นใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมด เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้เสมอและเรียบเนียนเท่ากัน ใช้ไม้พายปาดอย่างเดียวอาจจะไม่เรียบเนียน ให้เราใช้ที่ปาดเค้กช่วยได้ เสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบ แล้วก็นำเข้าอบได้เลย แจ็คอบที่อุณหภูมิ 160 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 16-18 นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วย เมื่อครบเวลาให้เปิดเตาลองเช็คสุกดู ด้วยการใช้นิ้วจิ้มลงไป ถ้าเค้กเด้งกลับมา ไม่แฉะติดนิ้วก็คือสุกแล้วค่ะ จากนั้นนำเค้กออกจากเตา เคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัว แล้วก็ยกเค้กออกจากถาด พักไว้บนตะแกรง รอให้เค้กเย็น เมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็จะมาตกแต่งเค้กกัน ต่อไปมาตีวิปปิ้งครีมค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมตามด้วยนมข้นหวานและเกลือเล็กน้อย จะใช้วิปปิ้งครีมแบบกึ่ง dairy เพื่อนๆจะใช้แบบ dairy หรือ non-dairy ก็ได้แล้วแต่ชอบ เสร็จแล้วเปิด speed ความเร็วกลาง ตีวิปปิ้งครีมจนกระทั่งวิปปิ้งครีมเริ่มจะฟู ก็ให้เราหยุดเครื่อง จากนั้นใส่แยมลงไป จะใช้เป็นแยมทั่วไปเลยค่ะ แยมที่เราทานกับขนมปังนี่แหละ ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เปิด speed ความเร็วกลาง ตีจนกระทั่งวิปปิ้งครีมขึ้นฟูดี แนะนำว่าอย่าตีนาน เพราะเขาจะแยกกันค่ะ ต่อไปเราก็จะนำวิปปิ้งครีมที่ตีได้นี้มาทาบนหน้าเค้ก ก่อนอื่นก็กลับด้านเค้กก่อน เค้กที่ได้จะมีความหอมแล้วก็นุ่มมาก กลับด้านเค้กเสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายด้านที่เราจะม้วนเข้าหาให้เอียง 45 องศา จากนั้นก็นำวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้มาปาดบนหน้าเค้กให้ทั่ว แล้วก็จัดการม้วนกันเลย ม้วนได้เลยไม่ต้องกลัวหัก เพราะว่าเนื้อเค้กเขานุ่มมาก เสร็จแล้วก็ใช้ไม้บรรทัด ดันให้แน่น แล้วก็ดึงกระดาษชั้นล่างให้ตึง แล้วก็ขมวดปลายทั้งสองด้าน เสร็จแล้วจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็นำมาตัด เมื่อครบเวลาเราก็จะนำมาตกแต่งต่อ ขั้นแรกก็ตัดหัวท้ายที่ไม่สวยออกก่อน จากนั้นก็ทำการบีบวิปปิ้งครีมที่เหลือไปบนเค้กให้ทั่ว แล้วก็ใช้สปาตูล่าปาดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าวิปปิ้งครีมของใครเริ่มเหลวก็นำไปแช่เย็นก่อน แล้วก็นำมาตกแต่งต่อ ช่วงนี้อากาศบ้านเราร้อนมากต้องทำแบบใจเย็นนะคะ หรือทำในห้องแอร์เลยยิ่งดี นำวิปปิ้งครีมที่เหลือมาบีบด้านบน แล้วก็ตกแต่งตามใจชอบ วันนี้แจ็คก็จะโรยด้วยเม็ดน้ำตาลสี แล้วก็ตกแต่งด้วยกูลิโกะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ พร้อมทานแล้วค่ะ เค้กโรลสตรอเบอรี่สูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อย ครีมไม่เลี่ยน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ